ค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวสวนบัวนะคะ ก็เป็นสวน เป็นสวนมีต้นหมากนะคะ แล้วก็มีสวน มีต้นเอ่อแบบไม้อะไรนะ ต้นอื่นๆเยอะแยะมีขนุน มีเอ่ออะไรนะละไมขนุน แล้วก็กระท้อน กล้วย สับปะรด มะกรูด อะไรอย่างเงี้ยอืมค่ะ มีไผ่หวานนะคะ มีมะละกอนะคะ มีม่วงนะคะ ตอนยารวง ตอนวัวครกนะคะ ก็มีมะพร้าว แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งนะคะ เราจะปลูกเป็นทุเรียนแล้วก็มะพร้าวน้ำหอมนะคะ แล้วเราจะแซมพวกไม้ล้มลุกนะคะ ระหว่างร่องนะคะ แล้วก็อาจจะมีโปรแกรมนะคะ ที่จะเลี้ยงปลาในในร่องน้ำนะคะ แต่ว่าเรามีบ่อนะคะ ไว้สำหรับรดน้ำแล้ว ซึ่งเราจะซื้อปั๊มน้ำมาใช้ในภายหลังนะคะ แต่ตอนนี้ยังปลูกทุเรียนไม่ได้นะคะ อีกส่วนนึงก็เอาส่วนนี้มาให้ชมก่อนนะคะ บ๊ายบาย หรือว่าเราจะไปดูอันนี้นะคะ เป็นสวรสต้นสวรสนะคะ เป็นเยอะมาก ฝั่งนี้นะคะ
อืมต้องเอาอันนี้เดี๋ยวมัน
นี่ชึบอันนี้ต้นอะไรเลยนะปะ
เมา
ส้มเมา
เมาเมา
อ๋อต้นเมาอ๋อลูกเมา
นั่นแหละ
โอ้อันนี้
ไหวเนาะ ไหวเนาะ
นี่นะคะ
ยก
มันขึ้นเอง
มันคอยตัวล้มคอยแหว่งแบงอ่ะ
บ๊ายบา ย